ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับโปรเอ็มใน Pro Review กันอีกแล้วนะครับผม ครับผมวันนี้เราจะมา review เลือกสาวคนหนึ่งมานะครับซึ่งแทบจะลืมไปแล้วว่ามีงานนี้นะ ดองไว้นานนะครับ น้องที่ว่าผมที่ผมว่าก็คือครับผมน้อง rio จังนี่นะครับ น้อง rio จังนะครับจากเรื่อง rioparadise นะครับผม ก็ส่วนตัวชอบน้องคนนี้ก็เพราะว่าเนี่ยสไตล์นะเด็กเป็นผู้หญิงตาเฉี่ยวผมสั้นหุ่นดีนะต้นขาอวบอิ่มน้องจะเป็น character ที่มีความเซ็กซี่นะครับผมแล้วนี่เป็นงานของค่ายเซกานะครับน่าจะเป็นงานจับฉลากนะรู้สึกค่ายเซกาเป็น Extra Figure นะครับผมซึ่งงานนี้มันมีหลายเวอร์ชันเหมือนกันนะแต่วันนี้ผมจะเอามาให้ดูเวอร์ชันนี้ก่อนเป็นเวอร์ชันแรกนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลานะ เอาตัว figure มาก่อน โอ้ยติดเลยจ้ะ rio จังออกมาโอเค rio ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวดูฐานข้างในก่อนนะฐานมันจะ ดูมีดีไซน์นะเนี่ยฐาน โอเคมี3ชิ้นนะครับฐานต้องมาประกอบกันก่อนนะอย่างนี้ แล้วค่อยเอาน้อง rio มานั่ง มีเดือยให้ต่อนะ เราก็เอามาเดือยมาต่อกัน เนี่ยเดือยต่อ แสดงว่าเราจะต่อแนวไหนก็ได้แล้วแต่เราเนี่ยมันจะต่อได้หลายแนวมากหรือไม่ก็ ใช่ที่ผมบอกว่างานนี้มันมีเวอร์ชันอื่นด้วยอย่างนี้ถ้าเกิดเรามีเวอร์ชันอื่นใช่ไหมเราจะเอาฐานเวอร์ชันอื่นมาต่อใช่ป่ะเนี่ยต่อ อย่างเงี้ย ต่อเป็นแบบไหนก็ได้ นะต่อให้มันกว้างขึ้นอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีเวอร์ชันอื่นนะแต่เราจะต่อเป็นแนวเดียวก่อนแล้วกันแนวนอนเพราะว่าน้องเขานั่ง เป็นแนวนอนอย่างนี้นะครับ นี่เรียบร้อยแล้วฐาน แล้วเขาก็จะมีอันนี้มาแถมเอาเป็นสำรองหรือว่าเอามาต่อกับเดือนอื่นอีกเนี่ยเวลามีอันอื่นเวอร์ชันอื่นมาก็จะต่อทางไหนก่อนก็ได้ มาแล้วครับนี่ Extra Figure ก็รายละเอียดมีเท่านี้แหละจริง Extra Figure จะรายละเอียดจะไม่เยอะจะไม่ค่อยสวยเท่าพวก Premium Figure นะแต่ว่าที่ผมชอบไม่ได้ชอบเพราะรายละเอียดว่าสวยไม่สวยนะแต่ว่าชอบที่ดีไซน์ ครับดีไซน์ชุดดีไซน์ตัวละครดีไซน์ท่านั่งมันดูมีเสน่ห์ต่อให้เป็นงานที่แบบไม่ละเอียดไม่สวยก็ตามแต่ว่าเห็นไหมมันดูมีเสน่ห์นะครับ นี่ แผงหลังโอ้โหโชว์แผงหลังสวยนะ อันนี้มันจะโป๊นะมันจะเห็นกางเกงในอ่ะขอปิดหน่อยแล้วกันนะปั๊บไม่ให้เห็นนะครับ ใครอยากดู ต้อง ซื้อมาเองนะครับ ผมเก็บไว้ดูคนเดียวเหมือนเดิม นี่ครับนี่ ลองดู character จะตัวละครจะปั้นแค่นี้แหละงาน Extra Figure นะครับแต่ผมเน้นที่ เน้นที่ compose ครับสวยตัวละครนั่งไขว่ขาอย่างเงี้ยสวยนะครับ เนี่ยชอบท่านั่งอย่างเงี้ย ผมว่า เป็นท่านั่งที่น่ารักนะครับแต่เติมเข้าไปดูใกล้ๆนะเป็นงานนั่งเพราะงั้น งานนั่งอย่างนี้เราอาจจะต้องตั้งกล้องด้านล่างนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงขอตั้งกล้องด้านล่างก่อนโอเคนี่ไงครับผมเอากล้องมาตั้งด้านล่างแล้วโอเคเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นงานท่านั่งนะเพราะงั้นเราต้องวางระนาบเดียวกันเราจะเห็นว่า มันจะเข้ามากกว่านะครับ การจัดวางท่านางแบบสวยมากนะครับแล้วก็อย่างในฐานดูเก๋ดีนะเป็นฐานแบบใหม่นะครับซึ่งไองานนี้มันมีหลายเวอร์ชันนะเพราะงั้นถ้าเกิดเรามีเวอร์ชันอื่นแล้วได้ฐานแบบนี้มาอีกเราก็มาต่อ เป็นรูปเขาเรียกว่าอะไรเป็นรูปอะไรเป็นรูป รังผึ้งเลยอะต่อไปได้เยอะๆจะเอาแนวไหนก็ได้นะ ต่อได้นะครับนะเดี๋ยวไว้มีโอกาสเจอเวอร์ชันอื่นจะมา review ให้ดูอีกแล้วกันนะครับผม โอเคก็สำหรับงานของน้อง rio จังก็มีเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับส่วนใครที่เพิ่งมาใหม่แล้วยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามตอนต่อไปและผลงานอื่นในช่องของ M Lunatic ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วก็ยังมีช่องทางหนึ่งนะครับทาง Facebook นะครับ M Lunatic Studio M Lunatic Studio นะครับฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับโอเคงั้นสำหรับวันนี้ผมกับน้อง rio จังต้องขอลาไปก่อนแล้วกันแล้วพบกันใหม่กับโลก review ได้ในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปน้อง rio จังไปหาอะไรกินกันเหมือนเดิม